โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม X-SAMKOK อีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยควรที่จะรู้หรือว่าอาจจะไม่ต้องรู้ก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ ก่อนที่เกมจะเปิดในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะ เกมนี้เป็นเกม Idle นะครับ ถ้าใครที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยก็ ไปลองดู Among Heroes หรือว่าเกมอื่นๆนะครับที่มันคล้ายๆกันได้นะครับแต่หลักๆเลยก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเล่น Among Heroes นะครับ แต่ว่า บางระบบบางอย่างเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมเนาะเพราะว่ามันก็ เป็นคนละเกมนะครับ แล้วก็ทางเซิร์ฟเวอร์นะครับมีในส่วนของเกาหลีจีนนะครับ แล้วก็ตัวละครพิเศษเนี่ยบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้ผมขอมาทำในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค อย่างต่อมาเลยนะครับ ถามว่า รี ID เนี่ยยากไหมนะครับ ก็คือรี ID เกมนี้คือไม่ยากนะครับ เราเล่นประมาณสัก 25 ถึง 30 นาทีนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเล่นนานขนาดไหนนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย 25 ถึง 30 นาทีเนี่ยเราจะสามารถรี ID ได้ 1 ครั้งนะครับผมก็คือเราจะสุ่มหน้านี้นะครับผมจะเป็นใบธรรมดา แล้วก็จะเป็นสมุดแดงนะครับ ซึ่งสมุดแดงเนี่ยจะเปิดตอนที่เราเลเวล 20 นะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 25-30 นาที ถามว่ามันคุ้มค่ากับการที่เรารี ID ไหม เกมนี้เอาตรงๆนะครับผมก็คือเราเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องรี ID ก็ได้ แต่ว่าถ้าใครจะรีหาตัวที่มันดีๆนะครับผมหรือตัวที่ต้องการเนี่ยก็สามารถรีได้ แนะนำว่าให้เปิดหลายจอนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมแนวนี้เนาะมันสามารถเปิดหลายจอได้นะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยรี ID ได้หลายจอพร้อมๆกันเนาะแล้วก็จะทำให้เราอยู่เซิร์ฟเวอร์เดิมด้วยนะครับผมเนาะโอเค ประมาณนั้นแล้วกัน สิ่งต่อมานะครับผมที่เราจะต้องรู้เลยก็คือในส่วนของเกมนี้นะครับ เอาตำลึงหรือว่าทองเนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เราซื้อใบสุ่มนะครับ ตรงนี้ เป็นใบสุ่มธรรมดากับสมุดแดงแถวบนเนี่ยเราจะซื้อทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับผมแบบว่า เป็นคนที่สายเติมหรือว่าสายฟรีที่อาจแบบว่าสุ่มตัวได้เยอะๆหน่อยนะครับผมเน้นสุ่มตัวเราก็ต้องซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ ซื้อตรงนี้ ก็แล้วแต่เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็เอามาซื้อนะครับผมซึ่งผมจะแนะนำเป็นตรงนี้ให้เราซื้อเก็บไว้สักประมาณ 2 ก้อนต่อ 1 วันนะครับ ก็คือวันละ 1,000 แต่ว่าถ้าใครที่มีกิวอยู่นะครับ มีกิวอยู่มันก็จะช่วยในเรื่องของตรงนี้ให้เราเนี่ยสามารถมาหาตรงนี้ได้นะครับ ถามว่าใช้เยอะไหมใช้เยอะมากๆนะครับ ในการที่เราจะทำดาวตัวละครนะครับ การทำดาว ก็ใช้ด้วยเห็นไหมใช้เยอะมากนะครับ ถ้าเราจะรีบเร่งเนี่ยเราก็ต้องซื้อรวมถึงการที่เราจะอัพเลเวลของตัวละครนะครับ การอัพเลเวลก็ใช้เหมือนกันนะครับ ในการที่เราจะอัพเลเวลเพื่อที่จะปลดล็อกนะครับเลเวลต่อไปเนี่ยมันก็จะใช้ไอก้อนสีนี้ แล้วก็จะเป็นในสีม่วงๆที่เราจะต้องซื้อนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นในการที่อัพตัวละครนะครับ สิ่งที่ต้องรู้เลยนะ ตรงนี้ยังไม่หมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องซื้อเลยก็จะเป็นในส่วนของ ใบสุ่มไม่ใช่ใบสุ่มเป็นบัตร arena นะครับถามว่าซื้อไปทำไมการที่เราลง arena นะครับเก็บแต้ม arena เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถแลกตัวละครได้ครับผมรวมถึงได้รับริโป้แบบฟรีๆไปเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องรีหาตัวละครนะครับแต่ว่าข้อดีของการที่เรารีหาตัวละครเนี่ยมันก็คือเราจะสามารถทำตัวละคร S บวกเนี่ยดันขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับอย่างต่ำๆก็3ดาวแดงได้แล้วใช่ไหมซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับสายฟรีในต้นเกมนะครับเพราะว่าการหาตัวละคร S บวกซ้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆอย่างผมเนี่ยต้องการที่จะหาจูล่งนะแล้วก็จะเติมจูล่งเลยนะครับผมก็จะได้จูล่งมา2ตัวแล้วก็สามารถทำขึ้น3ดาวแดงได้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถแบกเราได้นะครับผมตรงนี้นะครับถามว่าเราได้แต้ม arena มาเราเอาไปแลกอะไรดีนะครับ ส่วนตัวผมนะจะแลกเป็นจูล่งก่อนเลยนะครับจะไม่เอาไปเสี่ยงนะบางคนอาจจะเสี่ยงก็ได้นะครับถ้าใครมีแบบว่าดวงเยอะนะ ในช่วงแรกเนี่ยเราจะต้องรีบเร่งมาตรงนี้ให้ได้นะครับเปิด arena ปั้นตัวแล้วซื้อใบ arena เรารีบลงไปเลยครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยคนมันยังไม่ค่อยเก่งนะครับผมเราก็จะรีบเร่งเพื่อที่จะเอาแต้ม arena เอามาแลกในส่วนของสมุดแดงก็ได้หรือว่าใครจะมาแลกในส่วนของจูล่งก็ได้แต่ว่าถ้าใครจะรี ID เนี่ยผมแนะนำแลกเป็นสมุดแดงเพื่อที่จะไปรีหาจูล่งเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้เป็นสายรีนะก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเก็บไว้แลกจูล่งโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็เติมสัก35 บาทเราก็จะได้จูล่งมาทำขึ้น3ดาวแดงนะก็จะประมาณนั้นนะครับผม อย่างต่อมานะครับผมที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้เลยก็คือในส่วนของตู้กาชาพิเศษนะครับ ตู้กาชาพิเศษเนี่ยมันก็จะมีทั้งตู้ของพวกสัตว์วิญญาณนะครับ ผมขอเรียกว่าสัตว์วิญญาณได้ไหม สัตว์วิญญาณนะครับสัตว์วิญญาณมันก็จะเป็นป้าย กลมๆนะครับเราสามารถเก็บดองไว้ได้นะครับดองไว้ตัวที่เราต้องการได้แต่ที่จริงเนี่ยถ้ามันมีตัวมาเนี่ยเราก็ควรที่จะ สุ่มให้มันได้สักหนึ่งตัวเก็บไว้ก่อนนะครับหรือว่าใครมีงบประมาณเยอะเนี่ยก็สามารถสุ่มต่อไปได้นะครับแต่ผมแนะนำว่า เราอย่างน้อยเนี่ยเอาไว้สักหนึ่งตัวก่อนซึ่งสัตว์วิญญาณเนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญเลยบางคนแบบมีตัวเก่งๆแต่ว่าไม่มีสัตว์วิญญาณดีๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ส่งผลดีต่อทีมนะ ก็จำเป็นต้องที่ต้องหาไว้เหมือนกันนะครับ2เลยคือตู้กาชาที่เป็นตู้ของตัวละครนะครับ ตู้นี้ก็เก็บได้เหมือนกันนะครับ เก็บได้เหมือนกันแต่ว่า เอาตรงๆก็คือเราต้องเก็บทุกตัวอยู่แล้วนะครับตัวแรกน่าจะเป็นกวนอูกวนอูก็เก่งนะครับผมโอ้โหแบบว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบโกงมากนะครับกวนอูริโป้แล้วก็จูโร่งเนี่ย3ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราขาดไม่ได้เลยครับผม มันจะเป็นทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับจะมีหมดทุกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็จะมีขงเบ้งนะครับเนี่ยก็จะเป็น4ตัวนี้ที่เราห้ามขาดเลยนะครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเราต้องใช้นะครับเนาะก็จะเป็นตัวของ ตู้ raid นะครับผมซึ่งเราสามารถเก็บไว้ได้นะถ้าใครออกก่อนเนี่ยก็เก็บไว้ได้นะ มันจะมีอีกตู้หนึ่งก็คือมันจะเป็นป้ายทองครับผมป้ายทองเนี่ยณปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมมันจะเป็นในส่วนของมีหงอคงกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เกาหลียังไม่มีนะครับจะมีหงอคงนี่เลยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบ god ที่สุดในเกมณปัจจุบันนี้แล้วนะก็เขาจะไม่ใช้กวนอูแล้วเขาจะเลิกใช้นะครับผมแล้วก็พวกริปโป้เนี่ยไม่รู้ใช้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเขาใช้หงอคงเนี่ยเป็นตัว damage หลักนะครับซึ่งโกงมากๆนะครับแล้วก็ตัว support นะครับตัวนี้ยังไม่ค่อยเห็นมีคนใช้เท่าไหร่นะครับผมก็ เห็น skill มาแล้วมันน่าจะเป็นการแบบสร้างโล่ได้แต่ว่า คือหงอคงเนี่ยเขาใช้อยู่แล้วแต่ว่าคนอื่นเนี่ย คนเนี้ยเขาก็ยังไม่ใช้นะครับเพราะว่า เหมือนกับว่ามันก็เป็นตัวที่ดีแต่ว่ามัน คือแบบถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยหงอคงมันคือแบบมันโกงอยู่แล้วเนาะถ้าให้เราเติมเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับเขาก็เลยใช้เป็นในส่วนของขงเบ้งกันอยู่นะเพราะว่าขงเบ้งเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ฮิลดีมากๆนะครับคนนี้เขาก็ใช้แบบ support 2ตัวเลยที่เหลือก็เป็นตัว damage นะครับผมก็จะเป็นตัวพิเศษหมดเลยนะสำหรับคนนี้นะอันดับหนึ่งเขาแบบใส่สุดทุกอย่างนะแต่ที่จริงเนี่ยเราต้องลองดูอีกทีนะว่าเราจะต้องเก็บตัวนี้หรือเปล่าถ้าเราไม่เอาตัว support ตัวนี้เราก็ไปรอตัวหน้าก็ได้นะครับผมเพราะว่า คือ มันต้องเติมเยอะจริงๆนะเพราะว่า มันเป็นเฉพาะสายเติมเลยนะสำหรับป้ายทองนะครับสายฟรีเนี่ยก็ซื้อเก็บไว้นะครับเก็บไว้นิดหน่อยได้นะครับแล้วก็พอมีตัวใหม่มาเนี่ยเราย้อนกลับมาสุ่มตัวเก่าได้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับสายฟรีก็สามารถอยู่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับผมเนาะ คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เรื่องของกิลเนี่ยสำคัญมากๆเลยอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าเราจะได้รับของจากตรงนี้เยอะมากๆนะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดงบประมาณแล้วก็เราจะได้ในส่วนของตำลึงทองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะประมาณนั้นในส่วนของเรื่องของกิลนะครับ ตรงนี้นะครับสุ่มกาชา 2,500 ครั้งถามว่าได้มาจากไหนอย่างแรกเลยคือได้จากการที่เราเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมก็ เวลาเราผ่านเนี่ยตามเนื้อเรื่องบทต่างๆเนี่ยมันก็จะได้รับในส่วนของใบสุ่มตามเงื่อนไขที่มันกำหนดนะครับเราก็สามารถมารับได้ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เราจะสามารถรับได้จากตรง หอคอยนะครับหอคอยก็สามารถเติมเงินได้นะ เวลาเราเติมเงินเนี่ยมันก็จะรับของที่แบบค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมเนาะแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับให้เราสามารถรับตามเวลาได้นะ แล้วก็นี่เลยครับไฮไลท์ก็คือเมื่อเราผ่านหอคอยถึงชั้นที่มันกำหนดเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของ ใบสุ่มนะครับฟรีเลยแล้วก็ไอ้กล่องนี้คืออะไรกล่องนี้ก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาก๊กไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะจัดทีมลงหอคอยนะ ผมแนะนำเลยนะครับให้เราจัด ทีมที่แบบว่าแข็งแกร่งที่สุดนะครับไม่ใช่ว่า มันดาวเยอะหรือว่ายังไงนะครับ จัดที่แบบว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยของเราเท่าที่เราจะจัดได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี้ ถามว่าเรื่องดาวสำคัญไหม มันก็สำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของ การที่เราจะดันพลังทีมนะครับ แต่ในการเลือกทำดาวเนี่ย มันก็สอดคล้องกับทีมของเราด้วยนะ ต้องทำให้มันสอดคล้องกันนะครับ อย่างเช่นผมมีตัวนี้ใช่ไหม มีตัวนี้อยู่ ผมก็ต้องทำดาวจูล่งนะครับ มาเล่นคู่กัน เพราะว่าเราจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราใช้จูล่งคู่กับตัวนี้นะครับผมเราก็จะปั้น 2 ตัวนี้คู่กันในทีมอย่างเช่นผมเล่นในส่วนของตัวของ เอาตัวไหนดีที่มันแบบว่าก๊กแปลกๆหน่อย เป็นง้อก๊กแล้วกัน เป็นง้อก๊กนะครับ ผมเล่นตัวของตัวนี้ครับ อะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ ชุนเส่งใช่ไหม นะครับ ตัวนี้มันมีตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดทีมให้มันแบบคู่กับตัวอื่น เราสามารถเอาตัวนี้ไปเล่นคู่กับก๊กอื่นได้เลยเห็นปะมันก็จะสามารถใช้ตัวนี้เล่นคู่กับก๊กอื่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องจัดให้มันเป็นก๊กเดียวกัน แต่ว่า ถ้าเรามีตัวหลักของเราแล้วเนี่ย อย่างเช่นผม มีตัวหลักของเราใช่ไหมตัวหลักของผมเป็นในส่วนของ ขงเบ้งตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับถ้าผมมีจูล่งด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ผมเนี่ยเพิ่มพลังทีมได้เยอะมากๆ แล้วก็ใช้ในส่วนของขงเบ้งอีกตัวหนึ่งก็ได้ หรือว่าผมอาจจะไม่ต้องปั้นตัวนี้นะครับ ไปปั้นจูล่งแทนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการปั้นมากขึ้นนะครับ เอาให้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือ อย่างตัวนี้นะครับ มันไม่มีในส่วนของ พรสวรรค์หรือว่าวาสนาคู่กับตัวอื่น ก็ไม่จำเป็นต้องไปปั้นมันนะครับ ให้เราเนี่ยทำตัวอื่นแทนนะครับอย่างตัวนี้ได้ซ้ำมา เรามีตัวนี้ ถ้าเรามีที่ว่างอีกเราก็ทำตัวนี้เพิ่มลงไปได้ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบให้กับทีม แต่ว่าไอ้พวกนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ skill เพราะว่าเราอาจจะใช้ skill ของตัวหลักของเรา ตัวนี้มันก็ปิด damage ได้แล้วใช่ไหมตัวพวกนี้เราจะเอามาช่วยก็คือในเรื่องของค่าพลังของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีวาสนาที่มันตรงกับตัวละครที่เราใช้งานอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องดีนะ อันนี้ก็ในมุมมองของความคิดของผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะจัดตัวละครยังไง หรือว่าจะเล่นตาม tier list ก็ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องจัดให้มันเป็นก๊กเดียวกันนะครับ เราสามารถเล่นผสมก๊กได้เลยนะครับผมเนาะ ตัวเก่งๆเดี๋ยวผมก็ทำคลิปแนะนำไปให้แล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเกมเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา แจก tier list อีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยวเป็น tier list ที่ผมไปจัดมาให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปจัด tier list ให้อีกทีหนึ่งว่าเขานิยมใช้กันตัวไหน แต่โดยรวมเนี่ยผมได้ทำคลิปให้ไปแล้วนะ ก็ไปดูได้นะครับผมสำหรับตัวละครต้นเกม late game นะครับผมเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงพูดงงไปต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ ไว้เจอกันตอนเกมเปิดแล้วกัน สวัสดีครับ